หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อแปดบอกว่าจงควบคุมตัวเองจงระมัดระวังระวัยให้ดีศัตรูของพวกท่านคือมารดุจสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะเคลื่อนไปข้างหน้านั้นความคิดบางอย่างมันเข้ามาบอกเราว่าเราทำไม่ได้ปัญหามันใหญ่เกินไป เรารู้ว่าพระเจ้าสัญญาแก่เราเราก็เชื่อในใจว่าพระเจ้าสัญญาแต่ศัตรูของเราคือมารมันจะมาเหมือนกับสิงโตคำรามแล้วก็เอาความคิดในแง่ลบในแง่เกี่ยวกับความสงสัยเข้ามาในหัวใจของเรา จุดประสงค์ของมารหรือสิงโตนั้นที่มันคำรามออกมาก็เพื่อให้เรากลัวและทำให้เกิดความท้อถอยและเราเหมือนกับเป็นอัมพาตไป มันพยายามทำให้สัตว์ที่มันจะกินนั้นเป็นอัมพาตแล้วก็วิ่งหนีไม่ไหวในทำนองเดียวกันศัตรูของเราอยากที่จะคำรามใส่เราด้วยความคิดแง่ลบเราจะต้องละเลยไม่ฟังมันและต่อต้านมันในนามพระเยซูนะครับอย่าไปสนใจคำโกหกของมารนะครับพี่น้องมารมันพยายามจะทำให้เรากลัวมันจะบอกว่าคุณไม่มีวันหายโรคนี้หรอกคุณไม่มีวันที่จะหลุดออกจากเสพติดนี้ได้คุณไม่มีของประทานเพียงพอความสามารถเพียงพอ วิธีที่เรา ต่อสู้กับคำคำรามของมารนั้นจะกำหนดว่าเราไปถึงจุดหมายปลายทางของชีวิตหรือเปล่าถ้าเราเชื่อคำโกหกของมันความกลัวจะเข้ามาในหัวใจของเราและความกลัวนั้นจะทำให้เราไม่สามารถเคลื่อนไปในพระสัญญาของพระเจ้าได้เราต้องเรียนรู้ที่จะละเลยไม่ฟังคำคำรามของมารเพราะว่ามันเป็นเหมือนสิงโตที่จะมาคำรามใส่เรามันไม่มีฤทธิ์อำนาจเหนือเราได้เพราะเรามีพระเยซูผู้ที่อยู่ในเรานั้นยิ่งใหญ่กว่ามันดังนั้นเราสามารถต่อต้านมันและอย่าไปเชื่อมันให้เราอธิษฐานร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่แม้ว่ามารมันจะคำรามและใส่ความคิดที่ไม่ดีเข้ามาในความคิดของเราให้เกิดความกลัวและเกิดความสงสัยเราจะต่อต้านมันด้วยฤทธิเดชของพระเยซูคริสต์ในนามพระเยซูเอเมน